เอ้ผมเคยชนะอื่นไปรอบนึ่งแะแต่ว่าคราวนี้ไม่รู้ว่าเขาไปฝึกมาขนาดไหนแล้วโอ,อ้โหแล้วผมโหมดอูดแล้วด้วยเไปเล่นอับสิทธมาเยอะต้องห้ามพลาดต้องตัดไม้ให้คนเดียวพอตัดไม้สองคนน่าจะลำบาก ผมคิดว่าเกมที่แล้วที่แพ้เจออังกฤษใช่ปะส่วนหนึ่งคือผมรีบสร้างไอ้นี่มากเกินไปผมรีบสร้างเทียสองมากเกินไปเอาคนไปสร้างฐานเทียสองเยอะจนไม่ได้มาเก็บทรัพยากรกลายเป็นว่าขึ้นเทียสองเร็วแต่ว่าทรัพยากรน้อยแล้วก็ไม่สามารถสร้างยูนิตได้ต่อเนื่อง โหทองอยู่ข้างหน้าด้วยหนักเลยเนี่ยทองอยู่ข้างหน้าเก๋เอาคนไปสร้างที่ตัดเบอร์รี่ ตรงน,นี้แล้วกันนะโอเคฮะมีแพ้อยู่ในระดับหนึ่งไอตัวนี้ไปช่วยสร้างบ้านก่อนใช่ทออยู่ข้างหน้าโดนตีอาจจะหนักต้องต้องต่อยก่อนเลยอนะันนี้ ไม่ต่อยก่อนห้เละเอาคนไปตัดไม้คนหนึ่งตรงนี้มีแพ้อีกตัวมันเดสต้องไปขุดทองคนหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าแกมันเดินไปเองได้ป่บว่แกะม่าจะเดินไปเองได้มั้งเอาสเกลไปหาละแต่ผมไม่ชอบแบบนี้เลย อ๋อมันเดินไปสักพักแล้วมันก็จะกลายเป็นนูเชรอลไอซีข้างหน้ามีกวางอีกทองอยู่ข้างหลังอันนึง่งน้าสมมติว่าทองข้างหน้าโดนตีก็เอาทองข้างหลังได้อยู่ Ok. Sì, muovo. Vado! Parazzo! Escolto, comprendo. È difficile. Scuoi, si vuole lì. Tu mi vado. Shhh. Me, ma sono. Parazzo. Che hai? Ezzala, escolto! Parazzo! Che เอาเซ็นเตอร์เอาซิลฮอผมหาแล้วทองก็อยู่ตรงไหนทองเขาน่จะอยู่ข้างหลังทองข้างหน้าเขาไม่ได้ขุดโอ้ยไม่ได้หาแพ้ด้วยเหรอเฮ้เขาไปเก็บแพ้เลยเนี่ย แสดงว่าทองอยู่ข้างหลังอันหนึง่งผมโฟกัสเกับที่บ้านก่อนแล้วกันนะเก็บแรกหนึ่งอตอนนี้แน่ต้องเก็บมาเยอะๆหน่อยมต้องรีบสร้างอาเช่ ฐานอาเชอร์หนึ่งผมดูว่าเขาสร้างบาแล็กยังอังกฤษเขาจะได้เปรียบตรงที่เขาสร้างบาแล็กได้แต่ตอนแรกแต่ผมสร้างอาเชอร์ได้ตอนเทียร์สองเราสร้างเสร็จแล้วเขายังไม่ได้สร้างบาแล็กเลยฮเฮ้ยเขาไปทุบแพ้วะ่ะ เป็นงานจัดจัดเลยต้องรีบสร้างแล้วเขายังไม่มีทหารหอ,อกนะที่ผมเห็น ทาาหารห่อไปไว้ไหนนี่ว่าตัดตัดมาเยอะเกินไปละหน้าต้องปัม๊มธนูเยอะ

ผมไม่ได้อับชีวรีเลยเอาชีวรีก่อนเด้อนี่ขนาดตัดไม้เยอะขนาดนี้ไม้ยังไม่พอ

Mmm. Tous audité. Parat pour la bourre. Espérons tout ma sono la Si Bene, bene. Réparaté, Arkiers. Arkiers. Siboliès. Cavalamousse, Equitos, Équité. Réparaté, Arkiers. Il avance. En tête. ต้องรีบเอาซีชิวิตมาทองก็พอมีนะ ผมลืมสร้างไอ้นี่เรื่อยคนอัพเกรดหาเนื้อก่อน,อน,อนแล้วเดี๋ยวเอาไอรอนอันเดอร์เมชนี่มาควยตงเต้ โอเคต่อไปก็รอไอออนอันเดอร์เมชนี่หอันระหว่างนี้ก็สร้างแรมไว้แรมเป็นเบอร์หผมเอาสกามาดูตรงนี้ก่นต้องเอาทองเพิ่ม ลืมเก็บทองอีกแล้วจะเอาไอรอนอันเดอร์เมชไม่ได้อัพสทีผมรอนานกว่านี้ไม่ได้แล้วใกล้ได้แล้ไอรอนอันเดอร์เมช โอเคขุด okay. ทองเพิ่มนิดนึงแล้วก็ตอนนี้น่าจะรอแค่ไม้แล้วล่ะขุดทองเพิ่มไม้ครบแล้วอันนี้เป็นเบอร์ห้าอันหนึง่ง ถ้าดันไม่เข้าก็แตกเลยเนี่ยโอเคเรามาดูกันว่าสภาพนี้จะไหวไหม

ช่วยมันเข้าไปถ้าท,ทำลายนี้ได้เราชนะแล้ว เราไม่เหลือแล้วทางเดียวก็คือต้องทุบหลังนี้ให้ได้กระทึบเชน่กตู้อย่างเต็มที่แล้วแต่กำแพงนี่ขึ้นมาเป็นแบบหยอบหมอยตรงนี้นี่คือทุเรศมากเลยนะุมภาคินไมนคืกกันเที่ยไม่ได้เลยเชน่าเลยโอ้โคว ยับดีกับผู้หลุดเข้าไปในไฟนอลคนแรกนะฮะบ่วงหมดอุดโอเคพี่ๆพี่เซตเอ็นนะอย่าลืมไปเซตนะเกมหนึ่งเซตอัพมันจะมีบอกว่าเราเล่นเผ่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้เช็คอินอะอ๋อเอ้ยแพ้ว่ะจีจีหมื่นจีจีจริงจริงวะตอนเวลานั้จะเล่นเผ่าที่มึงถนัดนะทำไมถึงได้เล่นอังกฤษวะเพราะว่าฉันรู้ว่าเผ่าที่ฉันถนัดอะมันสู้ตอนแรกไม่ได้ มันสู้ได้ดิมองโกวสู้ได้โอ้โอ้ใช่มันมันสู้ได้แดี๋ยวมันเป็นเทคนิคเชี่ยดิเทคนิคเชี่ยคือเอาบ้านมาอยู่ใกล้ๆนะเออใช่ไม่ใช่ก็ไม่ธรรมดาไดเล่นเพิ่พี่เล่นธรรมดาได้เป็นนักวิทหัดท่าฉกากมากเลยไม่แบบสู้ได้มันก็เห็นคนเล่นกันทั่วไปนักแข่งก็เล่นสู้มองโกเล่นเล่นแลกกันได้เออใช้ขานกับแบบฐานแบบธนูง้ง้อที่ไม่ใช่ขี่ม้าเขาเล่นขี่ม้าแล้วไปเป็นเป็นเป็นอาเชอร์ธรรมดาแล้วก็ไปแมน แต่พี่ก็เล่เปรียบอยู่ดีป่ะไม่ไม่คือพี่เล่นมองโกพี่พี่เล่นฝรั่งเศสสู้มองโกไม่ได้เลยมองโกมันเล่นแบบโหดมากไม่รู้ไงแต่แต่ผมีครทบทำนีกตอนประมาณสักประมาณห้านาทีนี่คือสูสีกันมากนะคือทุกทรัพยากรทุกอย่างแบบใกล้เคียงกันมากเออแล้วแต่เอาคนไปตัดหินแบบยี่สิบคนอะ้วก็คือมือหลุดไปแล้วความผิดพลาดคือช้อยจริงๆแหละ ช้อยส์ในการเลือกเอาทรัพยากรไปทําอะไรไปเก็บพี่บัวเลือกที b ่จะไปเก็บเบอร์รี่ก่อนแล้วก็เอาคนไอแกะเก็บไว้ที่หลังไง๋ออเออไอ้มือมันเก็บเบอร์เอ้เก็บแกะหมดเลยไงก็เลยบอกว่าพอพอแบบว่ามันเลยไม่กล้าเก็บอาหารที่อื่นเนี่ยเนึกออกว่าพี่บัวไปเก็บที่อื่นก่อน